สวัสดีครับทริปนี้ก็เป็นทริปใช้รถไฟฟ้าทำบุญนะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกต่อไปนะครับ ติดตามว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนสวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เจอกับทัศน์เที่ยวไทยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้เราจะไปทำบุญนะครับ แบบไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ ไปทำบุญแบบเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะครับ นี่นะครับคู่ใจของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปคันนี้ดูซิแบตเราชาร์จเต็มแล้วเราจะไปได้กี่วัดนะครับ รอบนี้เราจะเอาตัวนี้ไปโดยที่ไปเรื่อยๆนะครับ เจอวัดไหนเข้าวัดนั้นนะครับ แล้วไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ หมดตรงไหนจงเอากลับบ้านนะครับ <laughs> ไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันไปได้นะครับ กี่วัดและไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวทริปนี้ตามไปดูกันครับ สวัสดีครับ ครับ พร้อมเดินทางแล้วครับผมเดี๋ยวดูแบตกันก่อนครับว่ามีเท่าไหร่นะครับเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ วิ่งไปแล้วหนึ่งร้อยสามกิโลนะครับ แล้วก็อ่าแบตเตอรี่แล้วนะครับ วิ่งได้เจ็ดสิบแปดโวลต์นะครับ น่าจะไปได้เจ็ดสิบแปดกิโลไม่รู้ถึงจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูว่ามันจะถึงจริงไหมครับ ไปครับ let's go นี่เราจะพาพยาบาลขึ้นซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปทำบุญนะครับ รถใหญ่เขาจะเอาไปแล้วบอกไม่เอา เดี๋ยวเราจะพาเขาไปหมดกลางทาง พาเขาผจญภัยครับกำลังออกมาครับ มาแล้วครับ นักสู้พยาบาลครับ วันนี้ไปมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ หมดที่ไหนก็จูงกลับที่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมเดินทางกันแล้วครับ ไปครับ let's go ไปแล้วครับ เรากำลังเดินทางนะครับ จะได้กี่วัดก็ไม่รู้ครับ จะจูงกันไปครับสองคนครับ ไปครับ จะเจ้าจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ไฟ
ไม่ได้ถ่าย
นี่นะครับ วัดส้มเกี้ยงนะครับ วัดแรกของเรานะครับ โดยจักรยานไฟฟ้านะครับ ที่นี่เลยนะครับ เราขี่มาไกลมากนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่ลดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูวัดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับตรงไหนนู่นครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระในโบสถ์กันครับ ถึงแล้วนะครับ วัดส้มเกี้ยงนะครับ ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าโบสถ์กันครับ นี่เจ้านี่พามาแบบประหยัดน้ำมันมากนะครับทำบุญโดยไม่เสียตังค์นะครับทองคำใหม่ๆเลยนะครับล้างโบสถ์ใหม่ๆเลยฉลองโบสถ์ก่อนครับผม ถึงวัดที่สองแล้วครับ วัด บางโค ลุยต่อครับ แล้วครับวัดที่สองครับ วัดบางโค ตรงนี้จะมีอาหารปลาเลี้ยงตรงนู้นน่ะ ใช่ ตู้อยู่นู่น ก็มาหยอดตู้ มาถวายอาหารให้ปลาหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปให้ปลากันครับ
พอไม่ต้อง
เชื้อโรคเชื้อโรค เชื้อโรค มันล้นแล้วหนู อ่างบางนะครับ ไปลุยกันเลยครับ
มองไม่เห็น ไม่ชัดเลยอะ
โอเค ถึงแล้วครับ วันที่สี่หยอดตู้กันเลยครับ มาครับ อ่ะ เติมน้ำมันหน่อยครับ เอ้าลืมไปรถเราไม่ได้ใช้น้ำมันนี้แล้วก็ พักนะครับทริปนะครับจากวัดนะครับ มาต่อด้วยเดี๋ยวเรามาดูของงานงานนี้กันนะครับ ว่าเป็นไงครับ มาที่นี่ไม่ซื้อไม่ได้ครับ ต้องซื้อกลับไปครับผม เตรียมทริปนี้ก็จบกันแบบสวยๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ้านแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ สายบุญนะครับ กับรถไฟฟ้านะครับ ที่ไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ อันนี้ดูนี่ขนาดกลับมาบ้านนะครับ ยังเต็มถังอยู่เลยครับเนี่ย เจ็ดสิบสามโวลต์นะครับ นี่โอ้โหยังเต็มถังอยู่เลย ไปนี่มีแปดสิบสี่นะครับ กลับมาเหลือเจ็ดสิบสามนะครับ ดูเลยนะครับ ขอบคุณเจ้ารถไฟฟ้านี้มากที่นำบุญพาไปทำบุญและไม่ต้องใช้ตังค์นะครับ เดี๋ยวก็ขี่ไปสัก สามสี่ วันค่อยชาร์จนะครับ สวัสดีครับ จบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ